Action จ้าเอสวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆคนและท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved นะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับน้องๆก็เดินทางกันมาไกลแล้วนะฮะหลังจากที่เรานะครับ จับนะครับสิ่งมีชีวิตมาก็หลากหลายอยู่นะครับน้องๆวันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งสิ่งมีชีวิตที่พี่ไปเจอมาแล้วก็บอกเลยโคตรเท่เลยนะครับนั่นก็คือเจ้าคาชาโรดอนนะครับน้องๆเดี๋ยววันนี้พี่จะพาน้องๆไปจับกันแต่ก่อนจะไปจับก็ ขอเลือกก่อนวันนี้พี่ขอไปกับเจ้าเล็บยาวแล้วกันนะครับน้องๆคือไปกับตัวไหนก็ไม่ปลอดภัยเท่ากับไปกับไอ้เจ้าเล็บยาวนี่นะ <laughs> ไปกับตัวอื่นนี่แบบโอกาสตายสูงครับน้องๆดังนั้นวันนี้เราก็จะออกเดินทางไปเลยแล้วถามว่าพี่เจอมันตรงไหนพี่เจอนู่น ระหว่างกลางนะครับ แถวแถวแบบ เลยหน้าปล่องภูเขาไฟไปนิดหนึ่งนะฮะน้องๆมันอยู่ตรงนั้นเลยเดี๋ยวลุยเลยฮะ ไปจุกู แอบ โอเคลุย เฮ้ บอกเลยไม่กล้าไปกับใครแล้วครับน้องๆนอกจากเจ้าเล็บยาวไปกับตัวอื่นนี่โอกาสตายสูงเพราะว่าสิ่งมีชีวิตแถวนี้มันโหดเกินไป <laughs> แล้วอย่างพี่ไม่มีชุดที่สามารถแบบกัน damage ไอ้พวกไดโนเสาร์พวกนี้ได้ด้วยนะ ดังนั้นก็ต้องไปกับตัวที่โหดที่สุดในบ้านนะครับตอนนี้ใครโหดสุดในบ้านล่ะก็คือนี่เลยเล็บยาวของพี่ <laughs> บอกเลยว่าตัวนี้แหละช่วยให้เราแบบเอาชีวิตรอดมาได้หลายสถานการณ์แล้วก็เหมือนเฮ้ยอย่าบอกนะว่าพี่ลืมเอาอานมาอ๋อเอามาแล้วนะครับอานนะอานของเจ้าคาชานะครับก็ทำได้ประมาณเลเวล100นะครับหรือว่าเท่าไหร่95หรือเลเวล100นี่แหละประมาณนี้นะครับน้องๆก็สามารถ craft กันได้นะฮะ พี่ก็ craft มาแล้วนะครับดังนั้นก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็เดินทางไปพร้อมกันเลย ไกลหน่อยนะฮะน้องๆเพราะว่ามันอยู่ตรงนู่นพี่ไม่ได้เอาสัตว์ปีกมาด้วย เอาสัตว์ปีกมาพี่กลัวโดนในเจ้าไมโครแรปเตอร์ไงแล้วก็กลัวแบบว่ามีตัวแบบโหดๆมาจัดการพี่ไง เราก็กลัวเหมือนกันนะ เฮ้ยนี่แน่นี่แน่บอกเราตัวนี้มันโหด ก็มาที่ ไข่ตึง บอกเลยไข่ตึงนี่เจอเล็บยาวนะเล็บยาวนี่มันค่อนข้างที่จะเอาเรื่องนะฮะน้องๆ damage ของมันค่อนข้างรุนแรงเลยเดี๋ยวพี่ก็ต้องหาแบบเพศตรงข้ามมันไว้ด้วยนะหรือว่าสูงๆสักหนึ่งตัวนะเราจะผสมพันธุ์นะครับเพื่อไว้สู้กับพวกมังกรนะเพราะว่าบอสมังกรนะครับมันโจมตีสัตว์กินพืชนะครับ เหมือนว่าจะเบากว่าสิ่งมีชีวิตทั่วไปนะครับดังนั้นเราก็จำเป็น จะต้อง มีสัตว์กินพืชดุๆโหดๆไว้นะครับปกป้องบ้านนะครับสักหนึ่งสายพันธุ์นะครับซึ่งพี่ก็มองไว้ก็คือเจ้าเล็บยาวนี่แหละ <laughs> ส่วนน้องๆตัวไหนโหดนะก็ บอกพี่บ้างนะ อุ้ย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 โอ้โหดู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  อยากโดนก็ไม่บอก ถ้าพี่ลงไปเองนี่น่าจะตุยฮะทุกคน เอาไม่ได้ว่ะ เอาไม่ได้ก็ไม่เอา <laughs> เอาไม่ได้ก็ไม่เอา แล้วก็หวังว่าพี่จะเจออัลฟาสักตัวนะน้องๆ ถ้าพี่เจออัลฟาสักหนึ่งตัวนี่ชีวิตพี่จะดีขึ้นมากเลย ถ้าเราได้อัลฟาด้วยนะ เพราะว่าอัลฟานะครับมันมีโอกาส drop พวก ของนะครับที่มันมีอานุภาพรุนแรงนะครับ หรือว่าไม่ก็เสื้อเกราะนะ ดีๆนะ มันมีโอกาสที่เราจะสามารถได้มาเหมือนกันนะครับ จาก พวกอัลฟานะ ดังนั้นถ้าเจออัลฟาพี่ก็จะหวดไปด้วยเลย เล็บยาวของพี่น่าจะพอได้ สูสีอ่ะ พี่ว่าได้พอฟัดพอเหวี่ยงนะ เอาจริง แต่ก็น่าจะหายากพอสมควรนะ ส่วนนี้เจ้าบาริโอนิกเลเวลเท่าไหร่ฮะเผื่อเลเวลสูงก็จะจับไว้ก่อนเลย โอ้โห80เลเวลน้อยๆแบบนี้เดี๋ยวพี่ขอจัดการออกไปก่อนเลยครับทุกคน ข้างหน้ามีสไปโนด้วยอีกหนึ่งตัว เท่าไหร่ฮะ ขอเช็คหน่อย ดูดู 20เองฮะ ถ้าถามเฮ้ย อะไรครับเนี่ย ถ้าถามว่าสิ่งมีชีวิตในเซิร์ฟของพี่นะครับเลเวลสูงสุดเท่าไหร่ก็เลเวล600นะครับน้องๆเลเวล20นี่โดนตบทีเดียวไส้แตกแหละบอกเลย โหตอนนี้ก็น้ำหนักเต็มแล้วทุกคน คือซาฮะ น้ำหนัก โอ้โห ก็ไม่แปลกหรอกที่มันจะเต็ม ก็เล่นใส่มาสักขนาดนี้ <laughs> อาเจนมีเลเวลสูงๆไหม ถ้าเจอพี่ก็จับนะ <laughs> เลเวล100เอง บอกเลยถ้าเจอพี่จับหมดแหละเลเวลสูงอะแต่ถ้าไม่เจอแล้วก็ตามที่น้องๆรู้ครับ ไม่เอามาอยู่แล้ว เลเวลน้อยๆนี่พี่กระซวกหมดแหละ ไม่จับด้วย ส่วนพวกนี้ต้องรอแบบ ปืนแรงๆนะ โอ้โหเลเวล40แหม อนาคตมันต้องจับไง ดังนั้น อนาคตต้องจับดังนั้นต้องเคลียร์ไปก่อนไอเวลน้อยๆส่วนไอพวกทูดอนนี่อันตราย ช่วงกลางคืนเรามาเดินมันอาจจะจัดการเราได้นะ ดังนั้นต้องรีบเคลียร์ <laughs> วันนี้จะเป็นวันแรกนะครับที่พี่ได้เดินทางออกจากบ้านแบบไกลขนาดนี้นะ ปกติเราเดินทางมาวันแรกโดยการจับเจ้าเทอราโนดอนมานะ หลังจากนั้นก็ไม่ได้เดินทางออกมาไกลขนาดนี้เลยนะ มีวันนี้แหละเรามาไกลสุดนะ เพื่อที่จะไปจับเจ้า คาชาให้กับน้องๆได้เห็นกันนะครับ โอ้ยจะถึงไหมเนี่ย น่าจะใกล้ถึงแล้วครับน้องๆ ถ้าผ่านจุดนี้ไปก็น่าจะเป็นในส่วนของ พื้นที่โล่งกว้างนะ ใครที่เล่นแบบ อาร์คมาก่อนนี่ก็จะรู้นะครับว่าด้านหน้าของเรานี้มันจะเป็นพื้นที่โล่งนะ โอ้โห แดดร่มลมตกกันเลยทีเดียวนะ พื้นที่แถวนี้ ชูเวฟโอ้โห ถ้าเป็น mobile นี่มันไม่ได้รกขนาดนี้นะ <laughs> แต่เป็น อันนี้ก็ mobile นะครับ แต่เป็นภาคใหม่ไง โอ้โห ค่อนข้างรกเลยนะ ฮะ อุ้ย ทีเล็กว่ะ น้องๆ โอ้โหเลเวล40เองอะ นี่เคลียร์ไปก่อนครับน้องๆ จัดการไปก่อนเลเวลมันน้อย ให้ตัวเลเวลเยอะๆมันเกิดนี่แหละพี่เจอนั่นไง นี่เลยที่พี่เจอไว้ทุกคน นี่590ตัวนี้เลย เดี๋ยวพี่ขอวิ่งอ้อมก่อน ก่อนที่มันจะเห็นเราแล้วก็มากัดเราตุย วิ่งอ้อมก่อนวิ่งอ้อมก่อน ต้องภาวนาอย่าให้มันเห็นพี่เพราะถ้ามันเห็นพี่มันก็น่าจะ เขมือบพี่เหมือนกัน แล้วก็เราจะเอาตัวอะไรไปให้มันกินดี สำหรับเจ้าคาชานะครับเราจะต้องเอา สิ่งมีชีวิตไปให้มันกินนะซึ่งเราจะต้องลากมันไปนะ เห็นไหมวะ <laughs> พี่เราระแวง เอาละน้องๆก็นี่แหละคือเหยื่อที่มันชอบกินมากที่สุดเลยนะครับสำหรับเจ้าคาชานะก็เอาเจ้านี่แหละน้องๆไปให้มันกินวิธีเอาให้มันกินก็ง่ายๆเลยนะครับน้องๆก็แค่จัดการเจ้าไทรเซราทอปส์นะครับหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่แถวนี้เอาตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับแต่ว่าการจะลากไอ้พวกตัวใหญ่ๆแบบนี้ได้ก็น้ำหนักในตัวละครนะครับสำคัญมากเลยจะต้องมีน้ำหนักมากกว่า500นะครับถึงจะสามารถลากไอ้พวกนี้ไปได้นะถ้าอยากลากก็ต้องเอาน้ำหนัก500นะครับหลังจากลากมาก็สังเกตอาการมันด้วยนะฮะต้องรอให้มันดมนะครับน้องๆต้องดูด้วยถ้ามันไม่ดมนี่ก็ไม่ได้นะครับน้องๆต้องดูมันด้วยนะฮะ สังเกตอาการมันฮะถ้ามันดมเมื่อไหร่ก็แปลว่ามันได้กินอาหารเรานะครับเห็นไหมแบบนี้ไป แบบนี้มันได้กินนะฮะแล้วมันก็จะเดินมึนๆไปสักแป๊บนะครับเดี๋ยวสักพักเราก็ลากมันไปเรื่อยๆครับมันก็จะกลับมากินนะ แต่นั้นก็เดินตามมันเดินตามมัน สะกดรอยตามนะฮะให้มันมากิน มันจะเดินมึนๆแบบนี้นะครับน้องๆ กินแล้ว กินไปแล้ว ถ้าให้พี่คำนวณนะครับ ถ้าเป็นไทรเซราทอปก็ประมาณ2ตัวครับน้องๆรับรอง มันจับได้แน่นอน2ตัวแต่ต้องให้แบบต่อเนื่องนะครับถ้าจะให้ดีน้องก็จับมันไปขังจะดีกว่านะครับน้องๆเห็นปะมันได้เกิน 50% แล้ว นั่นเลยคือถ้าจับมันไปขังนะครับชัวร์แน่ได้แน่นอน ถ้าจะให้ชัวร์ต้องจับขังนะครับน้องๆแต่ว่าจะจับมันขังได้ก็ยากหน่อยนะเพราะตัวนี้มันดุแล้วก็เดินไวมากเฮ้ยคาเทมกำลังลงคาเทมกำลังลง เฮ้ยยาแมงปอยา แมงปอยา มากินเร็ว เร็วไอ้เวนเอ้ยแมงปอแดกไปแล้ว นี่คือปัญหาครับน้องๆไอ้พวกแมลงนี่แหละ ที่มันชอบแบบตอดเหยื่อเนี่ยปัญหาเลยครับน้องๆ ที่มันจะทำให้เราจับยากนะครับ เสียเวลาก็อีตอนหาเหยื่อมาป้อนมันนี่แหละเพราะเวลาเราไปใกล้ก็จะเจอไอ้พวกนี้แหละคอยแบบ ดักตอด แย่งแบบ ทำลายเหยื่อของเราอะ เดี๋ยวพี่ลองเอาแรดไป ไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวไปเจอฝูงแมงปอเครียดเลย แมงปอมันชอบกินแบบซากอยู่แล้วไง ไหวไหม เอากดผิดอึ๊บ อ่ะแรดก็น่าจะได้ครับน้องๆลองดูลองดูลองดู มันอยู่ไหนวะ ตัวเบลอเลยมองไม่เห็น พี่จะมองทางไม่เห็น นู่นอยู่หน้าพี่ นู่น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  ค่าเทมเป็นไงบ้าง ลงหมดแล้วมั้งโอ้โหค่าเทม ลงเยอะมาก เฮ้ยนั่นมันดมแล้ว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  เป็นไงเป็นไงเขียวไหม เขียวแล้วน้องๆขึ้นขี่เลยทีนี้ นี่พอขี่คราวนี้ก็น้องพามันไปซัดสิ่งมีชีวิต ตัวอะไรก็ได้น้องๆทุกคน งาม งาม ขึ้นมา 16% แล้ว นี่ ตรงนี้คือได้แน่นอน โอ้ยโอ้ย 33% แล้วนี่ต้องกัดไปจนกว่าไอ้หลอดเหลืองจะเต็ม เรียบร้อยได้แล้วคาจ้า หลังจากได้ก็ขี่เลย เออ เออ เออนั่นแหละ มันต้องอย่างนั้นนั่นสิมันต้องอย่างนั้นเรียบร้อยน้องๆเป็นไงโคตรเจ๋งเดี๋ยวพี่เอาอ่านใส่มันก่อน อ่านเราอยู่ใส่ อ่านอยู่ในตัวนู่น นี่อยู่ในตัวเล็บยาว เอาละได้มาแล้ว ตึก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  นี่พี่เตรียมอ่านมาแล้ว เอาอ่านมาใส่ อ่าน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  จึ๊บนี่ เรียบร้อย เลือด 20,000เป็น damage อย่างเดียวน้องๆนี่ ได้มาแล้ว โหดเท่เลยทีนี้โอ้โหกว่าจะจับได้ น้องต้องแบบมีนี่นะ ถ้าพี่แนะนำก็แรดนะครับแต่ว่าน้ำหนักในตัวละครย้ำนะครับน้ำหนักในตัวละครต้องมีเยอะๆนะครับทุกคน โอ้ยังโหดเลย นี่น้ำหนักในตัวละครต้องมีมากกว่า500นะครับถึงจะสามารถลากไอ้สิ่งมีชีวิตพวกนี้ได้เพราะมันตัวใหญ่นะครับ ตึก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  นี่เนี่ย นี่อ่ะ งามงามโอ้โหตัวโคตรใหญ่ โอ้ยหมูตัวนี้อึดจัง โอ้โหหมูมันฮิวได้ไง มันก็อึดสิครับ ลุม ลุมลุม มาเลย หมู หมูหมา หมูหมา นี่คำราม แล้วก็ จระเข้ฟาดหางโอ้โหเท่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  นี่เนี่ยจระเข้ฟาดหาง นี่กระเด็น นี่ นี่ นี่ไง อุ้ยยังเท่ damage อย่างเดียวครับทุกคน เลือดไม่จำเป็น damage อย่างเดียว ไม่ต้อง up อะไรเลยนะครับสำหรับเจ้านี่ เน้น damage โอ้โหแจ๋ว นี่กระเด็นไปดิ เจอเทอริ จัดการมันเทอริ นี่ นี่มีไงเนาะเสร็จพี่ แล้วยิ่งโจมตี stack ยิ่งมีก็ยิ่งวิ่งเร็ว เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง Stack ก็จะอยู่มุมขวาบนเลยนะครับน้องๆนั่นแหละครับคือตัว stack นะครับที่จะทำให้น้องๆนะครับเห็นนะว่ามันมี stack เท่าไหร่นะถ้าฆ่าหนึ่งตัวก็จะทำให้วิ่งไว9วินะครับน้องๆฆ่าหนึ่งตัวก็จะทำให้วิ่งไว9วิ นี่เห็นเปล่าวิ่งไวมาก โอ้โหโอ้โหดูเดือด ดูเดือด มันชอบเกิดนะครับตรงกลางระหว่างเนี่ยภูเขาไฟนะสำหรับเจ้าคาชานะ นี่ นี่ไง เจอท่าจระเข้ฟันหาง <laughs> อย่างโหดอ่ะน้องๆพี่โคตรชอบเลยแถมตัวมันใหญ่ด้วย ประเด็นตัวเบ้ง เฮ้ย พี่ได้ยินเสียงไทรเซราทอปไม่ใช่ว่ะ ได้ยินเสียงของเจ้า ยูเทเรนัส นี่ เรียบร้อย โคตรเจ๋ง เดี๋ยวเยอะหรือเปล่าเจ้ายูเทเรนัสเดี๋ยวพี่เช็คสิ อยู่ไหนวะนะ อ้าว ตายไปแล้วจ่าฝูง จ่าฝูงไปก่อนเลย <laughs> จ่าฝูงยูเทเรนัสไปก่อนเลยเหลือลูกน้องเนี่ยกำลังแบบนั่นอยู่ พี่เอง นี่อ่ะพี่เอง นี่อ่ะ นี่อ่ะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งสำคัญคือพี่สามารถเปลี่ยนสีเจ้า คาชาได้ด้วยครับน้องๆเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนอนุญาตเปลี่ยนสีก่อน เท่ๆเลย เอาสีแบบเท่ๆพี่ชอบดำแดงนะ ลืมไปเราสามารถเปลี่ยนสีได้ ฟึบ สีมันจะเห็นไหมสีมันจะค่อยๆนี่กดตรงนี้นะครับน้องๆ ปึ๊บ ใครอยากได้สีสวยๆก็อย่าลืม ทำกันนะครับพี่ขอดำแดง ดำแดงดำแดงดำแดง จะได้ดูดุๆหน่อย ต้องไปหาตัวเมียมาเพิ่ม ว่าแต่ตัวนี้มันตัวผู้ตัวเมียวะเนี่ย เออวะมันตัวผู้ตัวเมียพี่ก็ไม่ได้สังเกต ตัวผู้ตัวเมียวะเนี่ยตัวนี้มันเป็นตัวผู้ ตัวผู้นะครับน้องๆตัวนี้ตัวผู้ ดำแดงยัง เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบดำแดง อันนี้ก็ออกเขียวแดง เฮ้ย เขียวแดงก็สวยอยู่นะครับเนี่ย อันนี้เป็นดำขาว เฮ้ยไม่ใช่ดิดำฟ้า ใช่ไหม อันนี้เป็นดำฟ้าลายจุด ดำฟ้าลายจุด เขาเป็นดำแดง อันนี้เขียวๆส้มๆ ปึ๊บ อันนี้จะเป็นส้มน้ำตาล ฮึบ อันนี้จะเป็น สีจืดมากเลยอันนี้ล่ะ ชึบน้องๆชอบสีอะไรก็เม้นกันได้นะครับน้องๆเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ย นี่ละมั้งน้องๆดำแดง อยู่ในนี้สีมันเลยจืด พี่เดา ใช่ปะวะ เดี๋ยวลองออกไปข้างนอกดูครับทุกคน ออกไปข้างนอกมันอาจจะสีแบบชัดเจน นี่แหละทุกคน สีนี้แหละ ดุดี นี่ นี่อ่ะ <laughs> สีนี้เลย แต่มันยังไม่แจ่มพอ ผมเผลอแป๊บเดียวตกเย็นแล้ว อุ้ย อุ้ยนี่แหละน้องๆดุดี อุ้ยชิบหายแล้วหมูกัด หมูกัดหมูกัด ขี่ก่อนไอหมู ไอหมู ไอหมู ไอหมูนี่ โอเคครับน้องๆก็เป็นว่าวันนี้นะครับเราก็ได้สิ่งที่เราต้องการแล้วนะครับนั่นก็คือเจ้าคาชาโรดอน นี่ <laughs> ได้มาแล้ว สีโคตรดุ <laughs> ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้กับพี่การด้วยนะครับเดี๋ยว EP หน้าเราจะมาจับตัวอะไรเดี๋ยวมารอรุ้นกันนะครับโอเค EP นี้ก็ต้องขอเบรกไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ นี่ไงยิ่งกัด ยิ่งวิ่งเร็ว <laughs> สุดจริงบอกเลย เฮ้ย ใครวะ ตัวอะไรตัวอะไรนี่เอาหางฟาดไส้แตกตาแดงเลย งำงำงำ นี่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ